สวัสดีครับผมเกียรติ พาราไวท์ครับวันนี้ก็มากรีดยาง หลังจากฝนตกไป 2-3 วัน แต่วันนี้ผมมา ให้ดูยาง ตายนึ่ง ที่ทิ้งไว้นาน เนี่ยครับต้นใหญ่โต ทิ้งไว้นาน เมื่อก่อนไม่ค่อยมีน้ำยางดูครับต้นใหญ่ แต่มาปีนี้ มีน้ำยางครับ แล้วก็ หลายต้นเลยครับ นี่ครับอย่างต้นนี้ผมวางที่ดินเพราะไม่มีลวดแล้ว ไม่มีลวดผมก็วางพื้นดินเมื่อก่อน ไม่ออกเลยครับเนี่ยรอบต้นเลยครับ นี่แค่ดูรอบต้น นี่คือต้นที่เคยตายนึ่งมาก่อน นะครับ ต้นนู้นก็ต้นใหญ่ครับ อย่างต้นนี้ก็ ดูครับ นี่คือต้นตายนึ่ง ดูน้ำยางที่ได้ ดูครับสภาพมาก่อน นี่คือต้นที่ตายนึ่งมาก่อน หลายต้นเลยครับปีนี้ หลังจากที่ผมบำรุงไป ดูครับ หยุดกรีดไปหลายปีครับ ปกติผมจะ ทดลอง เปิดกรีดช่วงที่ ยางออกที่สุดก็คือเดือนมกรา มาปีนี้ก็เดือนมีนาแล้วดูครับยังออก ดีเลยครับ ดูครับ นะครับตอนนี้ก็ตายนึ่งเหมือนกัน สภาพต้นครับ ถ้าเราบำรุงดีๆบางที ต้นยางก็สมบูรณ์ขึ้น ก็อาจจะมีน้ำยาง ออกมานะครับดูตอนนี้ด้านบนครับ ยอดอ่อนแล้วก็ ใบปีหลาด ปกติน้ำยางจะไม่ค่อยออกช่วงนี้ แต่ทำไม ต้นนี้ถึงออกครับ นี่ครับสภาพต้นตายนึ่ง ครับ ดูเปลือกครับนี่คือต้นตายนึ่งสภาพ ไม่มีลวดวางลงพื้นดินเลยครับ นะครับอย่างต้นนี้ก็ต้นใหญ่มากเลย ทิ้งไว้นานครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ